ลีลาวดีต้องเรื่องพูดคุยลีลาวดีต้องโศกได้คักๆเด้เนาะจังสิได้ม่วน
หน้าหน้ามันเขาซื้อเป็นตะมวนนี้
เรื่องมันเป็นจั่งใดพ้อ
ที่ที่เป่าตาย
ลาหน้ามันเขา
ว่าชื่ออะไรความลืมนะ
ลาเรา
ที่นายเอกตายตี
นี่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 ตัวโกงเนี่ยครับ
ผูกคอตายตีอยู่
แม่เป็นจั่งใด
เออนางเอก
พ่อตาย
ผัวหนีเลยเหลือใจ สั่งลูกสั่งต่อไปเลยผูกคอตายนี่
ไป ถือก้มคืนตัว
ถือคมขืน
ถอดผ้าออกเทละชิ้นละชิ้นนะ
ก้มคืนเลยไปเลยไปผูกคอตายยายคน
เป่า
หลายคนได้ผูกคอตายพระเอกเลยหนีกลับมา
พี่น้อยก็พี่น้อยก็ชื่อได้อยู่แล้วว่าเราเรามาปีแรกเราเรื่องนี่ล่ะ
โอ้ยพอลืมแล้วล่ะกูอยากจะจะลองเพลงกัน
แล้วว่า เราเป็นลูกยายเป้าเป็นนางเอกแล้วว่า
เอาพื้นพรเสียประกาศ
ลองเพลงหลีดรักเออลองเพลงอันนั้นแบบว่ารัก
ที่ พรเสียประกาศมาแล้วมันหมอลำมันตัวแสดงหลายสุมากกับเสียคนหาคนคน
เห็นหีบศพเธอเอ อถือครับก่อนอ่ะเพลงย้อนรักอ่ะพ่อก็บอกขวัญ
บ้าน พี่
บ้านเสียบ
พรสีประกาศนะ
ของพ่อ
พรที่ประการกับมวล
ตัวแสดงหลายไหม
ของเงินพ่อจันท่า
พรที่ประการกับมวล
แขนข้อเหลี่ยมยากยากแม่
เออ
พรที่ประการกับมวล
แล้วแต่กูมากกับซี
ของพระเยซูแม่นเห็น
อายุวันนะสุขะพละบนแม่สี่คนบนแม่
ของพระเยซูบ่แม่นเห็นปะ
ฮะบอกว่าพอรัฐ
พ่อสีประกันเออ
พอรัฐ พอรัฐเขียนเป็น
เออของพระเยซูตัวตรงไหนเนาะ
พอรัฐเขียนเป็นเนื้อเรื่องมาเขียนเป็น
พระเยซูผ้า
เนื้อหาสาระมาพระเยซูโสแต่งก่อนล่ำให้อ่า
พรที่ประการ
แต่พอรัฐเป็นเนื้อ
พรที่ประการตัวเล่นมันหลายอยู่เด้
พอ
พระเอกชื่อว่าอายุวันนาสุขา
มีสอง
บ่แมน
พละ
พระเอกชื่อมันนันทกุมาร
โอกุมาร
นั่นทากุมาร
นันทกุมาร
นันทกุมารเนาะ
แต่ว่ากุมารออกมาสี่คนจังเป็นเท้าอายุเท้าวันนะเท้าสุขะเท้าพละ
รีดลูกรีดลูกมวนมวนเรื่องนี่มวน
พ่อค่าเธอ
แต่ว่าก่อนลำยาวยาว
บ่แต่ว่าคนกษัตริย์สมัยเก่าเขาว่าอ่าโง่เลยเนาะว่าคนเอาลูกเป็นหมาเว้ยเนาะคนเอาลูกเป็นหมาเสียหมดเลยเนาะ
เรื่องไหนล่ะ
เอาลูกเป็นหมาจังก็เสียหมดเลย
บานนี้
โอ้ยเลี้ยงดำกาตัวนั้น
พญา
นะ
พญามีสองเมืองเฮาก็ได้ละตัวละครพญาสองเมืองกับพ่อกับแม่เมืองหนึ่งพ่อกับแม่เมืองหนึ่งพญามาโกศลกับเมียเมืองนี้พญาแม่จำปากับผัวกับอีกเมืองนี้เมืองเวมา เมืองมัตตคาม
นี่ดำกาดำกากับมวนนี่นะกันเล่นได้นะ
อีดำกาเฮ็ดหัววงเรานี่ติพ้อ
เออเรื่องไหนแก่รับท้องนี่ละ
ดาบแก้วดาบทอง ดาบแก้วดาบทอง
วัดน้ำกายหัวเด้
ดำกาเฮ็ดเหล็กนี่บ่
คนละอันคนละอันคนละอันโอ้ย
ติ โอ๊ย เอาให้กูแหน่
ว่า
เอา
เพราะว่า
เอ้ยมันขึ้นมา
ให้กูแหน่
อันชื่อได้ปานมาปานเคยมาอยู่น้ำเพลินเลย
บอกขอโทษนะลูก
แต่ใจกี่คนยึดติด
ชื่อได้ปานเคยมาอยู่น้ำเพลิน
ยึดติดตัวแสดงเขาเล่นเออตัวแสดงเป็นเรื่องนะ
แล้ว แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้พ้อว่าสิเอาเรื่องใดเรื่องที่สาม
คือเรื่อง ไม่ทอง ไม่ดำกานะ
พรสี่ประการกับหล้านาหมานข้าว
เรื่องไอ้เฮงอะนะเรื่องแท่งฟังอะนะ
ลาหน้ามันเขามวนดิ มวน
แต่ว่าเรื่องชาวบ้านเราสองเรื่องแล้วเดะ
แต่ว่าพ่นที่ประกันเป็นเรื่องกษัตริย์ดิ
ทำทำรถเนี่ยเขาเบิร์โตโยต้าเนี่ยเออ
หั้นแหล้ว
ก็
นี่วิวิ
ก็เอาลาหน้ามันเขากับพ่นที่ประกันแล้วก็เรื่องนี้ดิ
วิโวไหม
หล้านาหมานข้าวไว้ท่าลำปีหน้า
ไอ้ ปาจิโร่ฟอร์จูเนอร์เบิร์โตโยต้าเนี่ย
ลาหน้ามันเขานี่ซ้อมง่ายคือเงินเต็มผ้าเลย
ตาหน้ามันของเราเราวันทั่ว
ติ
เล่นง่ายคือเงินเต็มผ้าพร้อม
เอาหล้านาหมาน เพราะว่าคัน คันสิว่าสามเรื่อง เรื่องเก่าเราเรื่องหนึ่งปีกายเนาะพ่อเนาะ
นั่นแหละ
เงินเต็มพาเดะ เรื่องนี้ก็เรื่อง อั่น
เอาอีก
บัดทีนี้เอา
เอาอีก
อั่น พรสี่ประการมาใส่กษัตริย์เรื่องหนึ่งแหม
อันเรื่อง เอาตัวไอ้แก้วประตูโขง
พูดถึงว่าคันคันลำกษัตริย์ฟอร์มมันใหญ่โลด
ลูกใจบาป
เขาเรียนรู้แล้วเนาะ
เนาะ
ดูเลยดูแล้ว
อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะเอามาพาใหม่ได้คือบ่วงกรรม
ชัยโยติ
แม่นครับอำมาตย์ไชโย
เออ
อำมาตย์ไชโยจะมาพาใหม่ได้ตัวละครหลายอาหลวง
เอ้ยเรื่องนี้ท่านได้เรียนโดนแล้วตัว
อาหลวงอาหลวงนิรันดร์แหมอำมาตย์ไชโย
ไม่เรียนโดนเลยเนาะ
มเหสีสุจิตาเล่น
อัด CD แล้วก็แล้วเลยบ่ได้เอามาเล่นอีกจักเที่ย
คุณหลวงในร่างมันสอบบ่ได้
แดดแล้วเห็นแดดแล้วเลย
แต่ซ้อมไม่ได้กันปวด
บ่แม่น
ช่วงดีๆช่วงดี
ฮะ
เห็นแดดแล้วก็นั่นสิบเจ็ดปีแต่ทนทันตั่วน่ะ
เฮ็ดดีๆเนาะ
อันเรื่องเนี่ยบ่ชัยโยเนี่ย
เฮ็ดดีๆตัวละครมันก็หลายเรื่องนี้
แม่นบ่พ่อ
เออ
พระเอกสองคนพุ่นเดะล่ะ
ชัยโยเนี่ยเห็นแดดแล้วก็ได้
โอรสสุริยากับบักคำเขียวเป็นสองแล้ว องค์หญิงอัญชุลี มัณฑนาสุจิตตา
เนี่ย
พันเหนือหัวโพธิ์ทอง
นี่เด้องค์หญิง องค์หญิงอัญชุลี
อาหลวงนิรันดร์
สร้างขาลูก
บักหลายหนึ่งตัวละครเอาก็ได้บอยณัฐพงษ์มาแล้วเด้
มันซื้อมันซื้อว่าเรื่อง
จำได้บ่แม่
บ่วงกรรมครับ
บ่วงกรรม
บ่วงกรรม
จำก่อนล่ำมาได้
พอหาเบิ่งเล่มไหม
โอ้
อัญชลีนบอก
พี่หน่อยสวัสดีค่ะ
พี่หน่อยก็ยังจื่อได้อัญชุลี
ๆเอาว่วงกำ ว่วงกำว่วงกำ
บ่วงกำ
บ่วงกรรม
มันซื้อบ่วงกรรมติ
แมน แมนซื้อเรื่องอะเมืองบ่วงกำดีเด้เรื่องเนี้ย
ว่า
ที่แรกกฎแห่งกรรม มาเปลี่ยนเป็นบ่วงกรรม
ติดตามมาเนี่ยบวงกับมีอยู่นะ
ตอน ตอนไอ้นกมาอยู่ได้เล่นบ่
บ่พ่อ
อืม
ท็อปเคยถามมัน
บ่อยู่จังได๋
แม่นเล่นได้บ่อยอยู่พู้น
ท็อปเคยถามมันแม่เพชรว่าเลาว่าเล่นเทื่อสุดท้าย
แปดปีแล้วเก้า
ที่
คือปี
ปีแล้ว
เล่นกับบอยแหม
56 แต่ว่ามันบ่ม่วนเขาเจ้าเลยบ่ลำ
แต่ปีเวทีพญานาคพู้นน่ะ
ที่เล่นกับบอยสุริชัย
บอยออกไปอยู่ออกจากเขาไปแปดปีแล้ว แต่เราเล่นก้อนนั่นก้อนบอยออกจากเขาอีก
แม่นครับ
ปีเวทีงานงิ้วแหมพ่อ เวทีเสากลางงานงิ้วปีหนูมาปีแรก
เล่นปีแม่ธรณีแหมเล่น
ห้าสิบปีระเบียบ
บ่ก่อนปีนั้นครับก่อนปีนั้นปีหนึ่ง
บ่
ก้อนห้าสิบปีระเบียบมันก็สิบกว่าปีแล้วตัวท่านเล่น
ก่อน
ปีห้าสามรึห้าสี่นี่ล่ะ
ปีห้าหก ปีห้าหกลำเรื่องบ่วงกรรม ปีนั้นอัดลูกใจบาปกับนี่พร้อมกัน
ห้าหกติ
แม่นปีห้าสี่ห้าห้าลำลูกใจบาป ปีห้าห้าห้าหกลำบ่วงกรรมแล้วเอาลูกใจบาปมาอัดปีเดียวกันกับอันนี้
โอ้ บักห่านี่รู้กว่าหัวหน้าเว้ย หัวก็มา
นี่ เรื่องเรื่องนี้ก็ขึ้นเวทีนั่นสิได้บอกยืนเรื่อง
แม่น
บอกยืนยืนยืน
โอ้ท้องสั่นละเว้ย
เพราะว่ามันเป็นโอรัวมัน
มองยืนมองแล่นมองเตะลม
ราชบุตร
ราชบุตรบุญธรรม
มองไหนลมมองไหนพุ่นเรา
ราชบุตรบุญธรรมนะเรื่องนี้นะดีดีเรื่องนี้ก็ดีอยู่แต่ว่ามัน
เพราะว่าเขา
บ่แค่ได้ประจำ
เอ้หน่อยจำได้บ่ว่างี้อันองค์หญิงอัญชุลี
มองนั่งมองยืน
แมน
แต่อื่นจะหาเบิ่งอยู่
ยี่หัวจะเบิ่งมาหนึ่งอะ
อาหลวง
ในอัน อยู่ในตู้
อาหลวงนิรันดร์
เงี้ยนพอหาแต่มันยังบ่วงกรรม
ยี่หัวจะเบิ่งมาเมื่อกี้
ใน CD มีอยู่
มีพอ
มัน
โอ้ สมุดมันน่ะติพ่อ
ไปแกะเอาแต่ในซีดี
สมุดมันน่ะติ
เอ้ยอัน
ใน YouTube ก็มีเมื่อกี้เบิ่งมาน่ะบ่วงกำ
YouTube มันรีว่าดีถ้ามันซีดีเนาะ
เขาได้อัดซีดีบ่อัด
อาร์ตจ้า
อา
อาร์ตกับลูกใจบาปเด้
อาลูกหนาวหนาวอยู่
อ๋อ
มันตั้งชื่อได้แท้
มันจื่อได้จั่งใด
โอ้ยจำบ่ได้
นำบ่เคยมาอยู่แต่ว่านำมาเบิ่งดีคือหยัง
การเลี้ยงนี่ล่ะแกใส่อันหัวม่อนพร้อมแล้วก็ใส่มงกุฎพร้อม ใส่หัวม่อนพร้อมดิใส่หัวม่อน
อันนี้ของย่างดิ ไปหาผู้ตั้งชื่อได้
หนาวหนาว
จัดสองจัดอัดสองเรื่องอยู่นั่น
แม่นครับ
อายุกงย่างติอยู่โรงเรียนบัสวัสดี
อัดอยู่กงย่าง
บุญยั่งบุญยืน
บุญยั่งบุญยืนนั่นหาสองหาสามบุญยั่งน่ะเรื่องมักดีหักจัว
อัด
พ่อ
ย่าง
แม่น
ปีพ่อร้องเพลงกับแม่ยิ้มเปิดฉากเล่นระบำรำให้พี่น้องชมน่ะ
ปีเอาซุ่มมาเฮ็ดหลายๆ
ซุ่มซุ่มขนสีม่วง
พ่อ
พี่หน่อยสีฟ้า
พ่อเป็นองค์เนื้อหัวโพธิ์ทองน่ะแหม่องค์เนื้อหัวโพธิ์ทอง
แต่ว่าสุดพี่เล็กคือจังสุดเหรียญ <laughs> ขนสลับสีเห็นไหม
ราชาราชตัดสปัญญานังน่ะแหม่ฟังผ้าแควนแดนหัวเมืองรู้เรื่องเด่นน่ะแหม่
เออราชรัฐราชรัฐ
แม่นบ่สิริชัยว่าน่ะ
ก่อนรับเขาบ่ได้
บ่สนใจเนาะ
ราชารัฐนี่ล่ะ
ราชารัฐ
ตรงนี้มาหน้าเนี่ยซื้อไปจำนวน
โอ้ปีหน้าเขามีงานอยู่ตัวนี่
เอา
งาน
เรื่อง
โอ้ว่าสิขึ้นหาเลี้ยงลำบ่ได้บ่แม่น
โอ้ยจับ
จะได้จังออก
ว่า
หัวใจฮักป้าบัดนึง
ด้วยออก
กินกินลงเฟซบุ๊กงานเอามีงานอยู่ตัวนี่คนหลายจัง
มันหลายโพดล่ะเลี้ยงลำเก่าๆน่ะแต่ว่ามันสิเล่นได้คือเก่าบ่อยู่นั่นล่ะ
เอ้าเชียร์เรียงใดเรียงที่สามนี่เชียร์เรียงใด
นะ คันอยากเล่นจักจักวงๆนั่นบ่วงกรรมนี่สิมีตัวอย่างให้เบิ่งแต่
บ่ครับ
อืม
พรสี่ประการนี่อย่าแตะเถาะ
เอาคำสั่งสวรรค์
อัน
พรสี่ประการอย่าแตะเถาะส่ำกันแล้วกับห้อยปานดำเสียงอีสาน
คำสั่งสวรรค์
บ่วงกรรมมันมีตัวแสดงหลาย
แม่นมีตัวแสดงหลาย
อืมตัวแสดงหลาย
สั่งสวรรค์
โตโกงกันเด่น
ทับที่สลับ
เรื่องเนี่ย
แม่ก็เด่นทั้งสองแม่เลยทั้งแม่ของอำมาตย์ชโยแล้วก็แม่มเหสีสุจิตตา
แม่น
อีเตียจำคำสั่งสวรรค์ได้บ่
บ่แล้ว
คำสั่งสวรรค์
คันเซลเรื่องนี้มันมี
เป็นเรื่องจั่งใดแม่
กับตัวแสดงหลายกระจายไง
พรสี่ประการ
มันกระจาย
บ่
มาไล่สวรรค์คำสั่งสวรรค์
อยู่อยู่อยู่เทิงอันไอ้ไอ้
คำสั่งสวรรค์อิหยัง
เออ
ซื้อเรื่องติ
แม่มันน่ะ
แม่งบ่จำบ่ได้เลยว่า
ตกใจปานครับ
บ่เตือนแล้วบ่ฟังหลายอะ
แม่น
เรียนตลกกับบ่ฟังไว้เนาะ
เขาแบนเพราะแบนอาหารญี่ปุ่นเกือบทุกประเทศ
ไปล่ำน้ำคณะใดมาน้อยจะจืด
แบรนด์
เพชรพยุอันเพชรเสียงทอง
แบรนด์ อาหารญี่ปุ่นบ่แซ่บ
ไปเบา
เรียนตลกกับบ่จื้อไว้เนาะบ่จื้อ
ปล่อยกับมันตะมันรังสีลงในแม่น้ำแม่ของหามบ่ฟังเลย
อยู่เทิงสวรรค์นั่น
ชื่อแบบใดบ่ได้หัวเนาะ
เอาลงมาเกิดนั่นแหละ
เอาวันนี้ยังไปวันนี้ซ้ำนำไปเบิ่งเบิ่ง
นี่ในภาพส่งมาให้เบิ่งบัดนี้
เบิ่งจักฉาก
หมดอาหารญี่ปุ่นหมดเที่ยวญี่ปุ่นหาเฮ็ด
มันคือสิเบิ่งน้อยแท้
เบิ่งจักขอดจบเรื่อง
เขาห้ามแล้วบ่บ่ให้ปล่อย
คิดต่อ
มื้อเด้พ่อ
คิดต่อก้อยดึกอยู่
จบซุมื้อเด้
ฮะ
จบซุมื้อ
จบ จบซุมื้อ
แต่มื้อนี้บ่จบคันบ่ได้ก้อยเด้อ
บ่
น่ะ
บ่บ่
เพราะว่า
เดี๋ยวเรียนที่สามมันสิจบ
ถ้าลำลาเอง
ถ้าลำลา
โอ้ยไปนอนโลดซะ
เอาสัตว์กะลำไว้แล้วก็ไปนอนโลดจ้าลำลาแล้วค่อยฉากแรกก็ได้
ลำลาถึงคนลำจะทำนองอุบลเนาะลำลาเนี่ยเขาคือบ่หันตำทำนองขอนแก่นลำลาเนี่ย
ลองล่าดิเขาเจ้า
ขณะใดก็มีแต่ลำลองลำลองเป็นอุบลหมด
เอามันก็
พ่อเด้ขอนแก่น
มันมันเข้ากันมันจังได๋
ขอนแก่นบ่คือดอกลำอุบลคือคือแม่ยาย
แต่อ้ายก็ลำขอนแก่นอยู่
มึงกูสิเมาคักๆสะฟ้อนใส่เตยล่าว่าซั่นส่วนลำลาแล้วจะบ่นอก <laughs> จนว่าเศร้าเมา <laughs> ล่ำลาแล้วจนว่าสวง
ขอเฝ้าอุดหนุนเชียร์แฟนแฟนเป็นแรงเชียร์ฟังเรื่องหอดสว่างเย่ลำลา
เสียดายเรา
ชมบ่ใส่เกียร์กินส้มบ่ใส่
ตอนนี้ลุ้นนะคะว่าเรื่องที่สามเราจะได้เรื่องไหน เรื่องแรกก็คือเงินเต็มผ้า เรื่องที่สองก็คืออ่าเรื่องหยังก็เราซ้อมอยู่นี่
เอาฉากแรกฉากแรกแหกมัน
แรงรักแรงอธิษฐาน เรื่องที่สามพี่น้องถ้าลุ้นว่า
เพราะฉากแรก
เราสิได้เรื่องใด แต่ว่าใจ
เรื่องที่สามกำลังโหลดเด้อพี่น้องเด้อ
ใจอยากได้เรื่องกษัตริย์แต่ว่า
เรื่องที่สามกำลังโหลด
ล่ำล่ำอันเปิดเคียงให้แน่พ่อไม่ไม่พอใน
เพราะว่า
ไม่ได้เปิดสิ
ตับ พอตับไม่พอเนี่ย
ไม่ได้เปิดไม่
เปิดไม่แล้วเนี่ยตัวนึงแล้วล่ำเปิดเคียง
เอาฝากพี่น้องติดตามในเด้อค่ะ
ทดสอบทดสอบสามสี่
ซ้อมลำ.